เรามาทบทวนธรรมะช่วงเช้าก่อนฉัน ธรรมะก่อนฉันวันนี้เป็นเรื่อง ความเพียรพึงกระทำโดยฐานะสามประการ เป็นอย่างไรเราลองฟังกันดู เรื่องนี้พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ความเพียรพึงกระทำโดยฐานะสามประการ สามประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง ความเพียรพึงกระทำเพื่อทำอกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลายที่ยังไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้น สอง ความเพียรพึงกระทำเพื่อ ทำกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิด ให้เกิดขึ้น สาม ความเพียรพึงกระทำเพื่อ อดกลั้นต่อทุกขเวทนาที่มีในกายซึ่งเกิดขึ้นแล้ว อันกล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่น่ายินดี ไม่น่าชอบใจ จนอาจทำให้เสียชีวิตได้ ภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุกระทำความเพียร เพื่อให้อกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย ที่ยังไม่เกิด ไม่เกิดขึ้น กระทำความเพียรเพื่อให้อกุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น กระทำความเพียรเพื่ออดกลั้นต่อทุกขเวทนาที่มีในกายซึ่งเกิดขึ้นแล้ว อันกล้าแข็งเผ็ดร้อน ไม่น่ายินดี ไม่น่าชอบใจ จนอาจทำให้เสียชีวิตได้ ภิกษุนี้เรียกว่า เป็นผู้มีความเพียร มีปัญญา มีสติ เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ ดังนั้นเมื่อเรากระทำความเพียร หากเราทำได้ทั้งสามหัวข้อนี้ พระศาสดาก็ตรัสว่าเราเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีความเพียร มีสติ เพื่อทำ ทุกข์ให้หมดสิ้นไปนั่นเอง อันที่หนึ่งก็คือ ให้อกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ไม่เกิดขึ้น อันที่สองคือให้กุศลธรรมที่ยังไม่เกิด เกิดขึ้น อันสุดท้ายก็อดทนต่อความทุกข์ในกายที่มันมีอยู่ ชนิดที่ว่าจนอาจทำให้เสียชีวิตได้ ดังนั้นพวกเราเองเจ็บป่วยไข้ไม่สบาย ก็ต้องมีน้ำอดน้ำทน แต่ว่าความอดทนก็เรื่องหนึ่ง การรักษาตามอาการก็เรื่องหนึ่ง ไม่ใช่ว่าอดทนในที่นี้คือไม่รักษา อันนี้เราก็ไม่น่าจะถูกเท่าไหร่ ก็ต้องไปดูตัวอย่างพระศาสดาของเราเอง เจ็บป่วยไข้พระองค์ก็รักษา อนุญาตให้มีหมอมารักษา ดังนั้นพวกเราเองมาศึกษาปฏิบัติธรรม เราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของร่างกายว่าเกิดมาแล้วความเจ็บป่วยไข้มันต้องมี เจ็บป่วยไข้แล้วมันก็ต้องรักษา แต่ถ้ารักษาแล้วไม่หายเราก็ต้องทำใจไม่เป็นทุกข์กับมัน หรือในขณะที่เจ็บป่วยอยู่ขณะที่รักษาอยู่ มันมีความทุกข์กายเกิดขึ้นเราก็ต้องอดทนให้ได้ ไม่โบกเวกโวยวายตีโพยตีพายโทษนั่นโทษนี่ นี้ควรจะเรียกว่าเป็นผู้มีความอดทนต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นในกาย ก็ต้องแยกให้ออกว่าอดทนไม่ใช่ว่า เราไม่รักษา อันนี้ก็สุดโต่งไป ป่วยไข้รักษาไม่หายก็ทำใจ รับมือกับความตายที่จะมาถึง หรือรับมือกับอาการตกค้างของโรคที่ยังมีอยู่ต่อไปเพราะโรคบางอย่างกลายเป็นว่าเมื่อป่วยขึ้นมาแล้วมันก็อยู่กับเราไปทั้งชีวิตก็มี และโรคบางอย่างช่วงขณะที่รักษามันก็ทรมาน ก็จะเห็นหลายๆโรคปวดมาก ร้อนมากก็มีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งในสามข้อนี้เราต้องทำให้ได้อย่างดี สังเกตไหมว่าในเรื่องนี้พระองค์ก็ สองข้อก็ชี้เป้าไปที่กุศลและอกุศล อกุศลที่ยังไม่เกิดก็อย่าให้มันเกิด ส่วนกุศลที่ยังไม่เกิดต้องให้เกิดแยกกันอย่างนี้ ในนี้พระองค์กล่าวถึงแค่สองก้อนของกุศลกับอกุศลก็คือ ไม่ให้อกุศลเกิดแต่ให้กุศลเกิด ส่วนในบางพระสูตรพระองค์ก็จะตัด คล้ายกันแต่ต่างกันบางส่วนเช่น อกุศลที่ยังไม่มีก็ต้องเพียรไม่ให้มันมี อกุศลที่มีอยู่แล้วก็ต้องเพียรละ กุศลที่ยังไม่มีต้องเพียรสร้างขึ้นให้มี กุศลใดที่มีอยู่แล้ว ก็รักษามันไว้ทำให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป ในลักษณะแบบนี้ก็มี แต่อย่างน้อยเรารู้แล้วว่า ในการทำให้ได้สามข้อนี้ก็เพียงพอที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์ก็คือทำนิพพานให้แจ้งนั่นเอง และที่สำคัญถ้าเราทำได้ เราเป็นผู้มีปัญญา ดังนั้นตัวเราเองก็ต้องคอยสังเกตดู คอยเฝ้าระวัง เพื่อป้องกันอกุศลธรรมไม่ให้เกิดขึ้น และก็คอยหมั่นสร้างกุศล อันนี้ก็คือพระสูตรธรรมะช่วงเช้าก่อนฉัน ส่วนธรรมะสำหรับ ค่ำคืนนี้ ก็อย่างที่บอกพวกเราไปเมื่อคืน เราก็มารู้เรื่อง อวิชชากันอีกสักรอบ แต่ก่อนจะไปดูความหมายของอวิชชานะเรามาดู เรื่องนี้กันนิดหนึ่ง ในพระสูตรนี้พระศาสดาตรัสกับภิกษุรูปหนึ่งอย่างนี้ว่า ด้วยความที่ภิกษุรูปนั้นถามพระศาสดาว่าภันเตกัปหนึ่งนานเท่าไรหนอ พระศาสดาจึงตอบว่า กัปหนึ่งนานแล ไม่ใช่ง่ายที่จะนับกัปนั้นว่าเท่านี้ปีเท่านี้หนึ่งร้อยปี เท่านี้หนึ่งพันปีหรือว่าเท่านี้หนึ่งแสนปี ตอบเป็นจำนวนปีไม่ได้ จากนั้นภิกษุท่านก็ถามพระศาสดาอีกว่า ภันเตก็พระองค์อาจจะอุปมาได้ไหม พระองค์ก็ตอบว่าอาจอุปมาได้ภิกษุ เปรียบเหมือนภูเขาหินลูกใหญ่ ยาวหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์สูงหนึ่งโยชน์ไม่มีช่องไม่มีโพรงเป็นแท่งทึบ บุรุษเอาผ้าจากแคว้นกาสีมาแล้วปัดภูเขานั้นหนึ่งร้อยปีต่อครั้ง ภูเขาหินลูกใหญ่นั้นพึงถึงความสิ้นไปหมดไปเพราะความพยายามนี้ยังเร็วกว่า ส่วนกัปหนึ่งยังไม่ถึงความสิ้นไปหมดไป กัปหนึ่งนานอย่างนี้แลบรรดากัปที่นานอย่างนี้ พวกเธอท่องเที่ยวไปแล้วไม่ใช่หนึ่งกัป ไม่ใช่หนึ่งร้อยกัป ไม่ใช่หนึ่งพันกัป ไม่ใช่หนึ่งแสนกัป ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยความทุกข์ความเผ็ดร้อนความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ มีหลายจุดที่น่าสนใจอย่างเช่น คำว่าหนึ่งกัป คำนวณเป็นปีออกมาลำบาก พระศาสดาตรัสเอาไว้ชัดเจน จากนั้นพระองค์ก็อุปมาด้วยภูเขาหินที่ไม่มีช่องไม่มีโพรงทึบกว้างยาวสูงอย่างละหนึ่งโยชน์ ปัจจุบันก็มีความเชื่อว่าหนึ่งโยชน์ก็คือสิบหกกิโล ดังนั้นภูเขาหินที่ยาวสิบหกกิโลกว้างสิบหกกิโลสูงสิบหกกิโล เป็นหินอย่างเดียว แล้วก็หนึ่งร้อยปีมีคนเอาผ้าจากแคว้นกาสีมาปัดหรือมาถูภูเขาหินนี้ครั้งหนึ่ง หนึ่งร้อยปีทำไปครั้งหนึ่ง ระยะเวลาที่ใช้ ในการทำให้ภูเขาหินนี้หมดไปสิ้นไป พระองค์ตรัสว่าเร็วกว่าแต่หนึ่งกัปยังมาไม่ถึง ยังไม่ใช่เวลาหนึ่งกัป นะ และกลายเป็นว่ากัปหนึ่งที่นานอย่างนี้พวกเราเองท่องเที่ยวมาแล้ว ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่ร้อยไม่ใช่พัน ไม่ใช่แสน เพราะว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ อย่างที่บอกไปว่าที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องตัณหามาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาคุยกันเรื่องอวิชชา เพราะตัณหากับอวิชชา ก็เป็นเหตุให้เราท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ เมื่อคืนเราทราบแล้วว่าการเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยง สามารถให้เราละอวิชชาได้ทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้ แล้วก็เรามาดูจำนวนปีที่จะคำนวณเป็นกัป สุดท้ายก็ยังคำนวณไม่ได้ ทีนี้ด้วยความที่ช่วงหลังมีการทรงจำกันคลาดเคลื่อน ไปเข้าใจว่า ระยะเวลาที่ทำให้ภูเขาหินนี้หมดไปสิ้นไป อันนั้นคือเวลาหนึ่งกัป แล้วคนก็จะคำนวณเป็นปีออกมาว่าคือเท่านี้เท่านี้ปีโดยประมาณ แต่สุดท้ายในพระสูตรพระองค์ตรัสว่า ระยะเวลาที่ใช้ไปทั้งหมด ยังไม่ถึงหนึ่งกัป ดังนั้นคนที่เอาไปคำนวณแล้วได้จำนวนตัวเลขออกมา ต้องกล่าวขึ้นมาใหม่ว่า ระยะเวลาหนึ่งกัปคือนานกว่าเท่านี้เท่านี้ปี ก็เหมือนอีกอุปมาหนึ่งเรื่อง กำแพงเมือง ที่กว้างยาวสูง สิบหกกิโลหรือหนึ่งโยชน์ ภายในเต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์ผักกาด หนึ่งร้อยปีบุรุษหยิบเมล็ดพันธุ์ผักกาดออกจากกำแพงเมืองนั้นหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยปีทำหนึ่งครั้ง ระยะเวลาที่ใช้ในการเก็บเมล็ดผักกาดจนหมดกำแพงเมือง ยังเร็วกว่า ส่วนระยะเวลาหนึ่งกัปยังไม่ถึงความสิ้นไปหมดไป ดังนั้นใครคำนวณออกมาได้ว่าเมล็ดผักกาด ที่อยู่ในกำแพงเมืองมีกี่เมล็ด แล้วก็ร้อยปีหยิบเอาไปหนึ่งเมล็ดควรจะเป็นกี่พันกี่แสนล้านปีหรือกี่ล้านล้านปี ก็ต้องตอบว่า หนึ่งกัปนั้น นานกว่าเวลาที่คำนวณได้นั่นเอง ถึงจะไม่ผิดไปจาก สิ่งที่พระศาสดาทรงอุปมา เพราะสุดท้ายคำนวณเป็นตัวเลขไม่ได้ นะเราเห็นแล้วว่าการที่เรามีอวิชชามีตัณหามันเกิดอะไรขึ้นก็คือเราต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏอย่างไม่จบไม่สิ้น และก็ไปดูอีกอุปมาหนึ่ง อันนี้กล่าวถึงเรื่องมีภิกษุถามพระผู้มีพระภาคว่า ภันเตกัปทั้งหลายที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมากเท่าไรหนอ พระศาสดาก็ตอบว่า ภิกษุทั้งหลาย กัปทั้งหลายที่ผ่านไปแล้ว ล่วงไปแล้วมีมาก ไม่ใช่ง่ายที่จะนับกัปเหล่านั้นว่าเท่านี้กัป เท่านี้หนึ่งร้อยกัป เท่านี้หนึ่งพันกัป หรือว่าเท่านี้หนึ่งแสนกัป ภิกษุรูปนั้นก็ถามว่า ภันเตก็พระองค์อาจจะอุปมาได้ไหม พระศาสดาก็ตอบว่าอาจอุปมาได้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนสาวกสี่รูปในกรณีนี้ เป็นผู้มีอายุหนึ่งร้อยปี มีชีวิตหนึ่งร้อยปี หากเธอเหล่านั้นพึงระลึกถอยหลังไปได้วันละหนึ่งแสนกัป กับที่เธอเหล่านั้นระลึกไม่ถึงยังมีอยู่อีก ส่วนสาวกสี่รูปของเราผู้มีอายุหนึ่งร้อยปีมีชีวิตหนึ่งร้อยปี พึงทำกาละโดยร่วงไปทุกๆหนึ่งร้อยปีโดยแท้ กับที่ผ่านไปแล้วล่วงไปแล้วมีจำนวนมากอย่างนี้ ไม่ใช่ง่ายที่จะนับกับเหล่านั้นว่า เท่านี้กับเท่านี้หนึ่งร้อยกับ เท่านี้หนึ่งพันกับ หรือว่าเท่านี้หนึ่งแสนกับ อันนี้พอคำนวณเป็นตัวเลขได้ สาวกของพระผู้มีพระภาคพระองค์ยกอุปมาเปรียบเทียบมีสาวกสี่รูป แต่ละรูปอายุหนึ่งร้อยปีสี่รูปก็คือสี่ร้อยปี ในแต่ละวันแต่ละรูปก็ระลึกได้วันละหนึ่งแสนกับ ระลึกไปอย่างเนี้ยหนึ่งวันละหนึ่งแสนกับหนึ่งแสนกับหนึ่งแสนกับไปตลอดสี่ร้อยปี ก็เท่ากับชีวิตของสาวกของพระผู้มีพระภาคสี่รูป เมื่อระลึกไปได้วันละหนึ่งแสนกับจนไปกระทั่ง ครบสี่ร้อยปี กลายเป็นว่า กับที่ยังระลึกไม่ถึงยังมีอยู่อีก นี่แสดงว่าเราเกิดกันมาแบบว่า ยาวนานมาก ไม่รู้ว่ากี่กับ แสนกับก็ยังไม่ใช่ คิดดูว่าวันละหนึ่งแสนกับ ถ้าหนึ่งปี เราก็คูณไป เรามีเครื่องคิดเลขนะ ใช้ตัวเลขนี้ละกันสามร้อยหกสิบห้า หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันระลึกได้วันละแสนกับ ก็เท่ากับสามสิบหกล้านห้าแสนกับ หนึ่งปีระลึกได้สามสิบหกล้านห้าแสนกับ คูณสี่ร้อยปี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันล้านหกแสนกับ คิดดูว่าระลึกได้ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันล้านหกแสนกับ ไม่ใช่ปีนะ หนึ่งหมื่นสี่พันล้านหกแสนกับ ระลึกไปได้นานขนาดนั้นกลายเป็นว่า กับที่ ยังระลึกไปไม่ถึงก็ยังมีอยู่อีก คิดดูว่าเราเกิดตายกันมา นานขนาดไหน พระองค์ก็กล่าวตอนท้ายอีกว่า ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยความทุกข์ความเผ็ดร้อนความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ จากสองพระสูตรจะเห็นว่า ระยะเวลาหนึ่งกัปนั้นคำนวณเป็นปีไม่ได้ แต่นับเป็นเหตุการณ์ก็คือตั้งแต่โลกถือกำเนิดขึ้นจนกระทั่งโลกถูกทำลาย อันนี้ก็คือระยะเวลาหนึ่งกัป คิดดูว่าโลกเกิดขึ้นโลกถูกทำลาย หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านครั้ง วัฏจักรนี้ก็ยังมีต่อไปอีก ดังนั้นการเกิดขึ้น การแตกสลาย การเกิดขึ้น การแตกสลาย ก็วนเวียนอยู่อย่างนี้อย่างไม่จบไม่สิ้น คิดดูว่า เหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก เกิดมานานขนาดไหน ดังนั้นเราถึงต้องมาทำความเข้าใจเรื่องตัณหาเรื่องอวิชชา และก็พยายามที่จะละตัณหาละอวิชชาให้ได้ ดังนั้น พระสูตรถัดไปก็จะเป็นเรื่องความหมายของอวิชชาและวิชชา เรื่องมีอยู่ว่ามีภิกษุรูปหนึ่งทูลถามพระศาสดาว่า ภันเตที่กล่าวกันว่าอวิชชาอวิชชาดังนี้ ก็อวิชชานั้นเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไรบุคคลจึงเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งอวิชชา พระศาสดาจึงตอบว่า ภิกษุความไม่รู้อันใดเป็นความไม่รู้ในทุกข์ เป็นความไม่รู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความไม่รู้ในความดับแห่งทุกข์ และเป็นความไม่รู้ในข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ภิกษุนี้เรียกว่าอวิชชา และบุคคลเป็นผู้ถึงแล้ว ซึ่งอวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อีกชื่อหนึ่งก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง การไม่รู้อริยสัจสี่ พระศาสดาตรัสว่าผู้นั้นเป็นผู้มีอวิชชา อีกพระสูตรหนึ่ง ภิกษุรูปหนึ่งก็ถามพระศาสดาว่า ภันเตที่กล่าวกันว่าวิชชาวิชชาดังนี้ ก็วิชชานั้นเป็นอย่างไร และด้วยเหตุเพียงเท่าไรบุคคลจึงเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวิชชา พระศาสดาจึงตอบว่า ความรู้อันใดเป็นความรู้ในทุกข์ เป็นความรู้ในเหตุให้เกิดทุกข์ เป็นความรู้ในความดับแห่งทุกข์ และเป็นความรู้ในข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งทุกข์ นี้เรียกว่าวิชชา และบุคคลเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวิชชาด้วยเหตุเพียงเท่านี้ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับแห่งทุกข์ และนี้คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด การไม่รู้อริยสัจสี่ ก็คือเป็นผู้มีอวิชชา ส่วนการรู้อริยสัจสี่ ก็คือเป็นผู้มีวิชชา และเรามาดู พระองค์ตรัสอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ก็ภิกษุย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งอะไร ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์ ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่า นี้เหตุให้เกิดทุกข์ ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่า นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริงว่า นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิด เราเห็นความเชื่อมโยงกันหรือยัง เรามานั่งสมาธิปฏิบัติสมาธิทำจิตให้ตั้งมั่น เห็นประโยชน์หรือยังว่า คืออะไร นั่นก็คือ ทำสมาธิจิตตั้งมั่นเราจะรู้อริยสัจทั้งสี่ จากพระสูตรที่แล้ว เมื่อเรารู้อริยสัจทั้งสี่ ก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีวิชา ซึ่งเมื่อเราเป็นผู้มีวิชาแล้วดีอย่างไรเมื่อมีวิชาแล้วเราก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ไม่ต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏอีกต่อไป และเราดูว่าการท่องเที่ยวในสังสารวัฏเกิดกันมานานขนาดไหน ไม่ใช่ร้อยไม่ใช่พันไม่ใช่แสนกัป แล้วก็กัปที่ผ่านไปแล้วก็ไม่ใช่แสนกัป หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยล้านกัป ที่สาวกของพระผู้มีพระภาคสามารถระลึกได้ที่พระองค์อุปมา กัปที่ล่วงไปแล้วผ่านไปแล้วก็ยังมีอยู่ต่อไป นี่คิดดูว่าเราเกิดกันมานับไม่ถ้วนเท่าไหร่ จึงมีพระสูตรหนึ่งที่พระองค์ตรัสว่า เพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่ประการ เราและพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เมื่ออริยสัจคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือของทุกข์ และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นสิ่งที่เราและพวกเธอทั้งหลายรู้ถึงและแทงตลอดแล้ว ตัณหาในภพก็ถูกถอนขึ้นขาด ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพก็สิ้นไป บัดนี้ความต้องเกิดขึ้นอีกมิได้มีดังนี้ เห็นความเกี่ยวข้องกันหรือยัง เมื่อเรารู้อริยสัจสี่ได้ ตัณหาก็ถูกถอนขึ้นขาด แล้วก็ตัณหาที่จะทำให้เราไปเกิดอีก ก็หมดสิ้นไป เมื่อตัณหาที่จะนำไปเกิดอีกหมดสิ้น เราก็ไม่ต้องเกิดอีก เห็นไหมว่าความเกี่ยวโยงความเกี่ยวข้องของเรื่องอริยสัจทั้งสี่ เกี่ยวข้องกับอวิชชา เกี่ยวข้องกับตัณหาอย่างไร แล้วเกี่ยวข้องกับการเกิดการท่องเที่ยวในสังสารวัฏของเราอย่างไร เราก็จะได้เห็นภาพว่าเรามานั่งสมาธิปฏิบัติภาวนาเดินจงกรมกันเพื่อประโยชน์อะไร ก็เพื่อประโยชน์เราจะได้รู้อริยสัจทั้งสี่ เพราะถ้าเราไม่รู้อริยสัจทั้งสี่ เราก็ต้องแล่นไป ในสังสารวัฏท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏอย่างไม่จบไม่สิ้น แต่เมื่อไรก็ตามเรารู้อริยสัจสี่ได้ ก็จะเป็นเหตุให้ตัณหาที่จะทำให้เราไปเกิดอีก หมดไป เราก็ไม่ต้องเกิดอีก นั่นก็แสดงว่าเราทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน และการที่เรารู้อริยสัจสี่ นั่นน่ะคือเราเป็นผู้มีวิชชา นั่นเอง แต่ถ้าเราไม่รู้อริยสัจสี่ เราก็เป็นผู้มีอวิชชา เมื่อเรามีอวิชชาเราก็ต้องเกิดอีกต่อไป หาที่สุดจบไม่ได้ แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าอริยสัจทั้งสี่ ยังมองว่า เอ๊ะ เราจะปฏิบัติอย่างไรดี ก็ต้องทวนกลับไปพระสูตรเมื่อคืนว่า แค่เราเห็นความไม่เที่ยงของตา เห็นความไม่เที่ยงของหู หรือเห็นความไม่เที่ยงของจมูก หรือเห็นความไม่เที่ยงของลิ้น หรือเห็นความไม่เที่ยงของกาย หรือเห็นความไม่เที่ยงของใจ เพียงเท่านี้ก็เป็นเหตุให้เราละอวิชชาได้ ทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้ เมื่อละอวิชชาได้ ทำวิชชาให้เกิดขึ้น ก็เช่นเดียวกัน สุดท้ายเราก็ไม่ต้องเกิดอีก เราก็ทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน วันนี้เราก็ได้ทราบเรื่อง ความหมายของอวิชชา ความหมายของวิชชา มีอวิชชาเกิดผลเสียเกิดผลกระทบอย่างไร การที่เป็นผู้มีวิชชานะดีอย่างไร เราก็ได้ทราบแล้ว ดังนั้นธรรมะสำหรับค่ำคืนนี้ก็มีประมาณนี้ ในช่วงสุดท้ายมีใครมีอะไรจะพูดคุยสักถามมีไหมเอ่ย
ขออนุญาตครับภันเต
ว่าไงเอ่ย
ผมได้ยินภันเตแสดงธรรมว่าพอเรารู้อริยสัจสี่แล้วเราก็ไม่ต้องเกิดอีก คือพ้นจากทุกข์ คือเราไม่ต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ย หมายถึงคือแตะโสดาบันเนี่ยครับ
อ่า อย่างน้อยโสดาบัน เพราะพระโสดาบันก็คือเป็นผู้รู้อริยสัจทั้งสี่ และก็ถ้าเราปล่อยวางได้เราก็เป็นพระอรหันต์ นั่นเอง
ก็คือว่าเชื่อมที่ว่าตถาคตแสดงว่าสิ่งที่ต้องรีบรู้ที่สุดคือรู้อริยสัจสี่คือตถาคตให้เรารีบเป็นอริยบุคคลให้ไวที่สุด
ก็ใช่แล้วเพราะอายุเราสั้นเกินนะ ถ้าเราไม่ได้ความเป็นอริยบุคคลก็เหมือนที่พระองค์ตรัสกับหมู่ภิกษุทั้งหลายว่าเพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แทงตลอดซึ่งอริยสัจสี่ประการ ก็จึงท่องเที่ยวในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ เห็นไหมว่ายาวนานขนาดไหน ยาวนานมาก หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย กัป ก็ยัง ยังไม่หมดนะ
สาธุครับท่านอัศจรรย์มากเลยสอดรับไม่ขัดแย้งกันเลยสาธุครับผม
อ่าก็ดีนะ อ่ะคนอื่นมีคำถามอีกไหมเอ่ยน่าจะพอได้อีกหนึ่งคำถาม ถ้าไม่มีก็จะได้ปล่อยพวกเราไปอ่านทบทวนธรรมะของวันนี้เพราะรู้สึกมีหลายพระสูตรซะเหลือเกิน แต่เราจะเห็นถึงความเชื่อมโยงความเกี่ยวข้องกันระหว่างพระสูตรแต่ละอัน ซึ่งเมื่อเราศึกษาไป ปฏิบัติตามไปใคร่ครวญไป สุดท้ายเราก็จะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง และเราก็จะค่อยๆปล่อยค่อยๆวางสิ่งที่เราผูกสิ่งที่เราพันสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเราเอาไว้สิ่งที่ดึงเราเอาไว้ไปทีละเล็กละน้อย จนสุดท้ายเราก็จะปล่อยได้หมด วางได้หมดคลายพันธนาการคลายเครื่องผูกได้หมดได้เอง ก็อยู่ที่พวกเรานั่นแหละว่า จะพยายามทำความเพียรไหม เช่นทำให้ต่อเนื่อง เป็นผู้ไม่ถอยหลังเป็นผู้มีความบากบั่นมั่นคง เพียรเพื่อละอกุศลเพียรเพื่อทำกุศลให้ถึงพร้อม เพียรเพื่อไม่ให้อกุศลเกิดแต่เพียรเพื่อให้กุศลเกิดเนี่ย แต่ก็เพียรเพื่อที่จะรู้อริยสัจทั้งสี่ให้ได้ รู้อริยสัจทั้งสี่ จุดมุ่งหมายก็คือเราจะได้ทำวิชชาให้เกิดขึ้นและเราก็จะได้ละอวิชชาได้ แต่วิธีการละอวิชชาวิธีการละตัณหาก็มีหลากหลายรูปแบบ มีหลากหลายวิธี ก็อยู่ที่พวกเรานั่นแหละว่าเราจะหยิบวิธีไหนมาใช้จะหยิบอาวุธอันไหนมาใช้ให้มันเหมาะสมกับสถานภาพ เหมาะสมกับอาชีพ เหมาะสมกับสถานการณ์ เราต้องเป็นผู้พิจารณาวิธีการเหล่านี้เอาเองและก็เลือกใช้ให้เหมาะสมเอง วิธีการที่คนหนึ่งเอาไปใช้ได้ดีก็อาจจะไม่เหมาะกับอีกคนก็ได้ ดังนั้นเราจำเป็นต้องสอดส่องใคร่ครวญเป็นผู้ฉลาดในวาระจิตของตน เพื่อเราจะได้ รู้จักแยกแยะสิ่งที่เป็นกุศลอกุศล เมื่อรู้แล้ว อกุศลมีก็ให้ละ กุศลไม่มีก็ให้สร้าง หรือถ้ามีแล้วก็รักษา ให้มันเจริญงอกงามไพบูลย์ยิ่งขึ้นต่อไป สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องกระทำ เพราะถ้าเราไม่กระทำเหล่านี้ การท่องเที่ยวในสังสารวัฏก็ต้องมีกันอีก ก็ต้องกลับมาเกิด กลับมาแก่ชรา กลับมาเจ็บป่วยไข้ กลับมาตาย กลับมาพลัดพรากจากของรักของชอบใจ กลับมาในเรื่องที่ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น แล้วก็อีกเยอะแยะมากมายที่เป็นเหตุให้เราทุกข์ ซึ่งถ้าเราไม่พยายามแสวงหานิพพาน เราก็ต้องวนเวียนอยู่อย่างนี้ต่อไป แต่ละคนก็คงเคยผ่านความทุกข์ เสียอกเสียใจน้ำตานองหน้ากันมา ถ้าเรายังมีการเกิดอีก เราก็ต้องหลั่งน้ำตาอีก เสียอกเสียใจอีก เกิดกี่ชาติก็ต้องหลั่งน้ำตาเท่านั้นชาติ เกิดมากี่แสนกี่ล้านกัป เราก็ต้องหลั่งน้ำตาเท่านั้น แล้วประโยชน์อยู่ตรงไหน ที่สุดจบอยู่ตรงไหน มันไม่มี จนกว่าเราจะรู้อริยสัจทั้งสี่ หรือละอวิชชาได้ ทำวิชชาให้เกิดขึ้นได้ หรือละตัณหาได้ หรือละสังโยชน์ได้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะพิจารณามุมไหน เมื่อเราทำได้ เราก็จะได้ไม่ต้องกลับมาสู่ความเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องกลับมาเกิดอีกต่อไป เราก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ ทำนิพพานให้แจ้งได้ ก็ฝากให้พวกเราเอาไปพิจารณากัน แล้วก็ทำให้มันได้ สุดท้ายก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม มากระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตร ก็ขอให้พวกเราเอาไปแทนตลอดด้วยดีด้วยความเห็น เพื่อที่พวกเราจะได้เป็นผู้รู้ทั่วถึงอรรถะ รู้ทั่วถึงธรรมะในธรรมวินัยของพระผู้มีพระภาค และได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมในการเบื้องหน้าต่อไป ด้วยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมา จงเป็นเหตุปัจจัยให้เราได้รับผลตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม เป็นผู้ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากันทุกคนทุกท่านเถิด